โรงพยาบาลบางกล่ำเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 30 เตียง อยู่ห่างจากโรงพยาบาลหาดใหญ่ประมาณ 16 กิโลเมตร ทำให้ประชาชนบางส่วนเดินทางไปรับบริการที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ ส่งผลให้อัตราการครองเตียงของโรงพยาบาลต่ำ คณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลบางกล่ำร่วมกับผู้บริหารระดับจังหวัด ได้วางแผนพัฒนาร่วมกัน เปิดศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลบางกล่ำ
ตลอด 10 กว่าปีที่ผ่านมา เรามุ่งมั่นพัฒนาองค์กร สื่อสารความเข้าใจให้บุคลากรมีความเชื่อมั่น และมีการกำหนดเป้าหมายร่วมกัน เพื่อที่จะส่งผลให้ผู้รับบริการมีความเชื่อถือในมาตรฐานของโรงพยาบาล ในแต่ละระยะของการพัฒนา เรามุ่งเน้นในหลาย ๆ ส่วน ทั้งทางด้านบุคลากร มีการส่งพัฒนาบุคลากร อบรม ฟื้นฟู มีความเป็นเฉพาะทางต่าง ๆ และจัดสรรหาตำแหน่งที่เหมาะสม ด้านโครงสร้างอาคาร ในระยะแรก มีการกำหนดแยกโซนจากผู้ป่วยทั่วไป จัดหาเตียงเฉพาะ ปรับปรุงห้องน้ำ โครงสร้างทางลาด ปรับปรุงห้องผู้ป่วยในการฝึก จนต่อมาเราได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการสร้างตึกเวชศาสตร์ฟื้นฟูหนึ่งหลัง และปัจจุบันเรามีแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูหนึ่งท่าน ส่งผลให้โรงพยาบาลมีศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยเพิ่มขึ้น โรงพยาบาลบางกล่ำมองภาพความสำเร็จในอนาคตร่วมกัน โดยกำหนดผ่านวิสัยทัศน์ของโรงพยาบาล บริการได้มาตรฐาน พัฒนางานเวชศาสตร์ฟื้นฟู ควบคู่การดูแลระยะยาว ชาวบางกล่ำสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ซึ่งเชื่อว่าพวกเราได้เดินทางมาถึงจุดนี้แล้วค่ะ และยังคงเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
เป้าหมายการประเมิน 1. ด้านปรับภูมิทัศน์ โรงพยาบาลบางกล่ำได้งบประมาณสนับสนุนในการสร้างอาคารเวชศาสตร์ฟื้นฟู ซึ่งเป็นอาคารที่มีความสะดวกและเหมาะสมในการดูแลผู้ป่วยฟื้นฟู รวมถึงอุปกรณ์ เครื่องมือ ห้องน้ำผู้พิการที่ได้มาตรฐาน รวมทั้งมีบริเวณพักคอยสำหรับญาติ 2. ด้านเสริมบริการ โรงพยาบาลบางกล่ำมีการประชุมเจ้าหน้าที่เพื่อกำหนดเป้าหมายในการดูแลผู้ป่วย ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และสังคม รวมถึงที่มีการกำหนดการแต่งกายในแต่ละวัน เพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั้งองค์กร 3. ด้านเพิ่มศักยภาพ ในส่วนระบบบริการโรงพยาบาลได้มีการปรับปรุงจาก HOSxP เวอร์ชัน3 เป็น HOSxP เวอร์ชัน4 รวมถึงการให้บริการ One Stop Service Smart Hospital และมีการใช้ระบบคิวในแต่ละแผนก นอกจากนี้ยังมีการให้บริการโดยแพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ฟื้นฟู ทำให้เราเป็นโรงพยาบาลชุมชนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ 4. ด้านหนุนบุคลากร เรามีการจัดกิจกรรมเพื่อให้บุคลากรมีความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และลดความเครียดจากการทำงานผ่านกิจกรรมต่างๆของโรงพยาบาล มีการสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่มีผลงานวิชาการต่างๆส่งประกวด
ผู้ป่วยที่มารับการรักษาที่ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูจะได้รับการฟื้นฟูวันละ 3 ชั่วโมงต่อวัน เป็นเวลา 6 วันต่อสัปดาห์ โดยมีทั้งนักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัด คอยดูแลรักษาผู้ป่วยค่ะ เราจะมีแผนการรักษาในผู้ป่วยแต่ละราย ได้แก่การฝึกนั่ง การฝึกยืน การฝึกเดิน การฝึกเคลื่อนย้ายตัว รวมถึงการฝึกกลืนในผู้ป่วยที่มีภาวะกลืนลำบาก การฝึกกิจวัตรประจำวัน นอกจากนี้ในช่วงบ่ายผู้ป่วยก็จะได้รับการดูแลศาสตร์แพทย์แผนไทยด้วยการนวดรักษาและการใช้ยาสมุนไพร รวมถึงเรามีทีมสหวิชาชีพ ได้แก่นักจิตวิทยา นักโภชนาการคอยดูผู้ป่วยด้วยค่ะ
มีญาติเขาแนะนำมาว่าที่นี่เขาฝึกดี ก็เลยพามาตั้งแต่นอนเปลพอเปลเสร็จก็มาฝึกเดินฝึกยืน ให้นักกายช่วยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นเดินได้ ประทับใจโรงพยาบาลบางกล่ำ
อย่าฝึกหนักแต่ว่าก็มีผลครับ กับ
ดีขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
คนไข้ครับ
ก็รู้สึกดีมากที่มารักษาที่นี่เขาเอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดีครับ ขอขอบพระคุณ โรงพยาบาลที่ทำให้ผม ได้มีขึ้นมาในวันนี้ ขอขอบพระคุณมากครับ
ต้องก็ขอบคุณเขาก็มาดูแลผมอยู่ตลอดนะครับนะมาติดตามว่าไปถึงไหนแล้วระยะเป็นปือแล้วนะครับนะให้ทุกคนให้กำลังใจ ครับ
โรงพยาบาลบางกล่ำจะมุ่งมั่นพัฒนาสู่ความเป็นเลิศในการให้บริการผู้ป่วยด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู ตลอดจนการดูแลผู้ป่วยระยะยาวด้วยความตั้งใจ โดยมีผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับบริการที่ดี มีคุณภาพปลอดภัย และสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติสุข ขอบคุณค่ะ